วันนี้เราจะมาทำ ผัดผงกะหรี่ ปลาหมึกกันนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มีไข่นะคะ2ใบ มีผัก ขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีผงกะหรี่ มีปลาหมึก น้ำปลา ซอสหอยนางรมเนาะ ที่แพทใช้เนาะ แล้วก็ผสมผงกะหรี่แล้วก็ไข่นะคะ ด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆตีนะคะ ผสมให้เข้ากันเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปผัดนะคะ ผัดกับน้ำมันเนาะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราซอยไว้ใช่ หอมหัวใหญ่อย่างนึงนะคะ ที่เราซอยเนาะ ลงไปผัดกับปลาหมึกเนาะ ตอนที่ผัดหอมหัวใหญ่เนี่ยก็จะหอมมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่กับผงกะหรี่กับ ซอสปรุงรสที่เราปรุงที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะคะ ซอส แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ใส่ผงปรุงรสนิดนึง น้ำปลานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ ผัก ต่างๆลงไป แล้วก็คน ให้มันเข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดผงกะหรี่ปลาหมึกเนาะ ง่ายๆง่ายๆง่ายมากเลยอะ น่ากินไหมคะ?